ขอเชิญสมาชิกทุกอำเภอมาลำวงกับ
โอ้โห
เพลง แรกคือเพลงชมทุ่งแล้วก็ชวนชม ขอเชิญครับทุกอำเภอครับ
ขอเชิญค่ะเชิญค่ะ ทุกอำเภอเลยนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ
อำเภอครับ ไม่ได้เตรียมมาไม่ได้เตรียมมา <laughs> มาเตรียมมาหน้าเวที
มาร่วมสนุกกันนะคะ โอ้โหเสียง เอาขอเสียงสาวๆหน่อยเร็วเฮ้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 
ที่จากนาและเมื่อเวลาเย็นๆเป่าตุยและปาจะตุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นไปตามนา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายไปก็เลยเล่มยา นั่นกบร้องบอยู่กลางนาเสียงเกียดร้องจ้าเวลาพ้นปลา นกน้อยบินจรนกเก่าขึ้นก่อนก็เมื่อตอนจะค่ำลมตุ้งพัดโชยชื่นจำสาวสาวอาบน้ำที่น้ำประโดง
รำผ่านใครก็ชวนเขาขึ้นมาด้วยนะคะร่วมสนุกกันเฮ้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 
นกกระยางย่างเดินเลี้ยวมองจองหาปลาตัวโกงนั่นปูน้ำลอยนั่นตัวอ้อยโกงฟังลำพระนงสาวยำกงลอยมอง เกี่ยวเหลืองเรื่องรองเก้ารวงสีทองมองตะไว้ชูช่อ นั่นกันไตนั่นไกลยกยอเสียงก็ไปเสียงซอความเป็นเพลงตะลุง มันไม้ใจก็จะได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันและทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เอ อา ที่จากงานนาและเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าตุยและพาเจ้าตุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไป ตามกันนาเขียวลือเรื่องลองเกล้าลวงสีทองมองตะไว้ชูจอ นั่นกันไทยนั่นไกลยกยอเสียงก่อไฟสีซ้อฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ ใจปองก็ได้นวลเนื้อทองมาเคียงไว้ตรงทุ่ง ตรงตู่ตรงสันและตะวังยามรุ่งเป็นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮฮา ที่จากงานนาแล้วมาเวลาเย็นเย็นเอาคุยและปลาเต่าตุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามกันนา อีกเพลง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 
อีกรอบค่ะต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลย เราขอเสียงวัยรุ่นหน่อยเร็ว
จ้อชวนชม ลั่นสมหรือจำปา แม่ยอดกัลยา กลางตายายซ่อนกลิ่นหอมอยู่ในกระถางน้องก็ยังจะลงอยู่บ้านเศรษฐีน้องก็มีชื่อมองหอมมวยชวนลองแก้มไม่หอมและชวนดอมได้ดม พี่เป็นคนจน หน้าบนหรือจะรักพี่ เจ้าเจ้ามาลี คนดีกว่าพี่องค์สมพี่เป็นเจ้าสวนน้องก็ชวนให้ชมให้พี่ฝันหวานเดี๋ยวก็บานละตกดาวน้อยลอยลมให้รักยิ่งลมและจมรักนานนาน
ขอเสียงคนสวยนนทบุรีหน่อยจ้า โอ้โหมีแต่คนสวยๆเฮ้เฮ้เฮ้
โอ้แม่เอวบางสำรวยสมางจน วันนมมือบอนวิงวอนอ้อนปากหวานจะเพชรองเอิญก็เอาเอิญหวานแม่คุณตูนหัวก็อย่ามัวลืมบ้านสวยเอ่ยหน้างามจะคิดถึงบ้านจริงๆละเนอ เจ้าช่อชวนชม หน้าดมและชื่นชมแก้มยิ้ม พี่อยากจะจิ้ม รอยพิมพ์รอยยิ้มแก้มเธอจะรักจะหลงแล้วก็คงอย่างเธอจะมันจะหวานก็บานละเมอเพราะไรเงินบำเรอจะซื่อจะ เธอหรือจะมอง
น่ารักจริงๆ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดที่นักแสดงเยอะที่สุดนะคะ
ครับผมเรียกเพื่อนได้เยอะ